มันไม่เยอะนะ เดี๋ยวผมใส่ย่ามผมนะ นี่ผมเอาลืมตะกร้าขึ้นมาด้วย โอ้ทุกคน ในป่าลึกที่ยิ่งใหญ่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว บนี่ เอ๊ะเอ๊ะน้ำปักเอ๊ะเอ๊ะ นี่แหละเขาว่า สัตว์ใหญ่ในป่าลึก แต่ว่ามันไม่เยอะนะทุกคน ครับผม พ้อกันอีกแล้ว ติดตามลูกอีสานพลัดถิ่น อยู่เกาหลีคือเก่าครับ บ่ได้ไปไส บ่ได้อัดคลิปโดนแล้ว โดน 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 ไม่เป็นเดือนแล้วบ่ คลิปนี้จะพาไปเก็บเกาลัดครับ เก็บอยู่หลังโรงงานนี่แหละ นี่ แต่ผมสิไปออกทางประตู บ่ได้อัดคลิปโดนก็เนื่องจากเฮ็ดแต่งานครับ มีเวลา บ่ได้ไปไสพร้อม ความหมาย ก็เลยบ่ได้อัดคลิป วันนี้คือวันหยุดก็เลยได้อัดคลิป เก็บเกาลัดพร้อมครับ เก็บเกาลัดเกาหลี ครบรอบปีแล้วตั๊วผมเฮ็ดยูทูบนี่ ก็เลยไปเก็บเกาลัด นี่ทางเก่าปีก่อนนั่นแหละครับ ปีก่อนก็ไปทางนี้ ถ้าใครจำได้นี่ ไปทางเก่านี่แหละ เดี๋ยวพาไปเก็บเกาลัดเนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ป่าเกาลัดได้เลยครับ บ่รู้ว่ามันสิยังบ่ คนมาเก็บก่อนเลยบ่ หรือว่ากระรอกกระแตกินหมดหรือยัง แต่ผมส่องๆเบิ่งมันยังพอมีเก็บอยู่ ไปทางใดล่ะ ใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงแล้ว โอ้ ถึงแล้วนี่ไง ป่าเกาลัด ทุกคนเห็นไหม มันยังหลงเหลือให้ผมอยู่ นี่ไง พระเจ้า มันยังเหลืออยู่ นึกว่ามันจะหมดแล้ว ทุกคนเห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ทุกคน มันยังหลงเหลือให้ผมอยู่ โอ้โห ไก่ป่าก็มี ทุกคน นึกว่าผมว่ามันจะหมดแล้วนะ ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวผมจะขอเวลาเก็บก่อนนะครับ นี่ครับ มันยังหลงเหลืออยู่ให้ผมอยู่ โอ้พระเจ้า เห็นไหมข้างล่างอะ ทุกคนเห็นไหม นี่ ทุกคน โอ้เยอะแยะเลย นี่เห็นไหม เดี๋ยวผมขอเวลาเก็บแป๊บนึงนะครับทุกคน เวอร์ละเวอร์ละเวอร์วังอลังการละ เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนนะครับ เก็บมาก่อนแล้วก็เอ๊ะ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  ขอเวลาเก็บเกาลัดแป๊บนึงนะครับทุกคน มันเยอะมากทุกคน ผมนึกว่าจะไม่ได้มันแล้ว มาเลยครับทุกคน เออเออเออเจ็บ มันเยอะมากเอ๊ะ มันได้เยอะมากเลยนะทุกคน ผมจะเลือกเอาแต่หมากใหญ่ๆนะครับ ดูไหมหมากใหญ่ๆคืออะไรหมากใหญ่ๆนั่นแหละ นี่ครับทุกคนดู เยอะมาก ได้หลายหลายตัว นี่ครับทุกคน มันใหญ่นุ่ม โอ้น้ำลายไหล เห็นไหม กล้องไม่โฟกัส เห็นดู เยอะมาก ไปต่อครับ ยุ่งขนาด โหทุกคน ผมเจอสัตว์ใหญ่ต้นนี้ นี่ใหญ่ขนาดใหญ่กว่าหูดังเขาอีก ต้นนี้ เดี๋ยวผมไอ้เบิ้งไม่ ใหญ่อีหลีต้นนี้ เดี๋ยวผมจะบอกให้เบิ้ง เขาลาดป่าครับ โหโคตรใหญ่เลยอะ ใหญ่กว่านิ้วมืออะ ดู มันใหญ่มากเลยนะทุกคน ดูสิ โอ้พระเจ้า ใหญ่อะไรเปอร์นี้ สามลูกเต็มกำเลยครับกำก็บุ้ม พอได้ขวดแล้วอันนี้เมื่อกี้นี่ใหญ่ ทั้งเครื่องกูอีกครับ เดี๋ยวดูนะทุกคน ต้นนี้ลูกใหญ่มากเลยอะทุกคน ดูสิ โอ้พระเจ้า ใหญ่อะไรขนาดนี้ ดูสิ ทุกคนมันใหญ่มากเลย เราเจอสัตว์ใหญ่แล้ว โห กำเกือบบุหุมครับ เราเจอสัตว์ใหญ่แล้วครับ ปีก่อนผมบ่ได้ขึ้นมาทางนี้ มันก็เลยบ่ได้พ้อหน่วยใหญ่ เดี๋ยวผมขอเวลาเก็บแป๊บนึงครับ เดี๋ยวให้ดูโชว์ผลงาน ลูกใหญ่ สัตว์ใหญ่ นี่ครับทุกคน ผมเจออีกแล้ว ผมเจอต้นหนึ่งอีกแล้ว ใช่แล้ว ต้นนี้ใหญ่มากเหมือนกัน เห็นไหมทุกคน มันใหญ่มากเลย มันอยู่ในป่าในดงนะ ต้นนี้มันเยอะมาก ข้างบนก็มี นี่ คนมันอยู่ในป่านะ โอ้ พระเจ้า พระเจ้าสร้างอะไรมาให้เราเนี่ย ลูกใหญ่มากเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะทิ้งลงตะกร้านะครับ ได้เยอะแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างบนนะครับ โอ้ พระเจ้า หนามปัก พระเจ้า ยังไงทุกคน มันใหญ่มากเลยนะทุกคน มันใหญ่เลยนะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปทางพุ้นนะทุกคน เอ๊ะ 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 หนาม เดี๋ยว เอ๊ะ เอ๊ะ ผมบ่ได้ใส่โส่งขายาวมา ทุกคนเห็นไหม นี่ทุกคน มันเยอะมากเลยนะทุกคน แล้วเก็บก็ไม่หมดนะทุกคน มันเก็บ เอ๊ะ ผมเอาตะกร้ามานำ ทุกคน มันใหญ่มากนะทุกคนเนี่ย เห็นไหม แต่ว่ามันไม่เยอะนะ หน่วยใหญ่ๆ นี่ เอ๊ะ มันไม่เยอะนะ เดี๋ยวผมใส่ย่ามผมนะ นี่ ผมเอาลืมตะกร้าขึ้นมาด้วย โอ้ ทุกคน ในป่าลึกที่ยิ่งใหญ่ มาเร็ว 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 บ่นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ หนามปัก เอ๊ะ เอ๊ะ นี่แหละเขาว่าสัตว์ใหญ่ในป่าลึก แต่ว่ามันไม่เยอะนะทุกคน แต่ว่ามันหน่วยใหญ่นะ เอ๊ะ เอ๊ะ พระเจ้า อะไรขนาดนั้น ดูสิ เต็มกำมือเลย สามหน่วยน่ะ กำกะบ่หุ้มเลย มันใหญ่จริงๆ เนาะ หนาม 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 เออ ยุงกัด ตอนนี้ผมเจอดงเกาลัดแล้วครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ดงเป็นดงนะครับ บัดนี้ จนคร้านเก็บครับนี่ เห็นไหมนี่ กาบมันนี่ เป็นดงเลยครับ เห็นไหมนี่ โอ้โห พระเจ้า ให้ตายเถอะ นี่สวรรค์ชัดๆ นี่ เธอจะเก็บหมดไหวไหมเนี่ย พระเจ้า ดูสิทุกคน เราจะเก็บไหวไหมเนี่ย ดูสิ จะเยอะอะไรขนาดนั้น ทุกคนเห็นไหม ทุกคนดูสิ เนี่ย เกาลัดทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ทุกคน โอ้ย ว่าวไทยเจ็บกกลิ้นดิ เดี๋ยวผมขอเวลาเก็บแป๊บนึงครับ บ่แป๊บนึงแหละมันหลายไปนี่ เอาบ่หมดดอก เดี๋ยวผมจะมาวันใหม่ ผมจะมาเก็บใหม่นะครับ มื้อใหม่มาเก็บอีกครับ เดี๋ยววันใหม่ผมจะมาเก็บอีก เอ๊ะ น้ำปัก มันเยอะมากเลยนะทุกคน ให้ตายเถอะ จะเยอะอะไรขนาดนั้น มันเยอะมากเลยนะทุกคน ผมนี่เยอะมากเลย ผู้ไทยนี่ เก็บกกลิ้นขนาดเลยนี่ เดี๋ยวไปรอดูผลงานนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงาน โอ้ ครับทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับนะครับ ผมเก็บไม่ไหวครับ มันหนักคึกๆ แล้ว มันหนักมาก พอแล้วครับ เดี๋ยวผมเอาใหม่ เดี๋ยวจะพาดูผลงานนะครับ เดี๋ยวจะพาดูผลงาน มันหนักครับ เอาไปไม่ไหว ตอนนี้เรากำลังจะกลับ อันนี้ครับ โรงงานผมครับ อยู่ข้างโรงงานผมเอง โรงงานผมอยู่ป่าอยู่เขา พามาดูผลงานครับ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงครับ มันหนักดีครับ ได้หลายเติบ บ่เอาหลายครับ มันหนัก เดี๋ยวเทื่อหน้าสิเอากระสอบมาเลย จะเก็บไปฝากญาติๆ อันนี้หน่วยใหญ่ ใหญ่ใหญ่ หน่วยใหญ่ ถ่ายรูปก่อนแม่ บ่ ยามไปนำ ไปไสก็ไป ไปในเมือง ไปป่าก็ไปนำ ยามผมนี่ อีกรูปครับ แก้ว กินก็บ่หมดครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจะเอามาอีก สำหรับคลิปนี้พอกันส่ำนี้นะครับ กลับก่อน นานแล้วบ่ได้ถ่ายคลิปให้ดู ดูแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อ บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนละ ทำแต่งาน บ๊ายบายครับ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ